สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปของนิเคอิเช้า ของวันที่หนึ่งเมษายนหกห้านะคะ ตัวเด่นก็แปดกับเก้าเนาะ ตัวรองก็คือสองกับห้าแต่เราเน้นแปดกับเก้าเด้อ อีกตัวหนึ่งก็คือหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งก็คือหนึ่งห้าห้าหนึ่งเนาะ หนึ่งห้าห้าหนึ่งห้าห้าแค่นั้นแหละ สองศูนย์สองหนึ่งสองสี่สองห้าสองหกสองเจ็ดสองแปดสองเก้า ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้าสี่ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ด สามตัวก็แปดเก้าศูนย์แปดเก้าหนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดเก้าสองศูนย์สองหนึ่งสี่สองหนึ่ง สองห้าห้าสองห้าสี่ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเฮงๆรวยๆปังๆเด้อได้ได้มีเงินเที่ยวเสาร์อาทิตย์เนาะ ต่อไปนิเคอิบ่าย ตัวเด่นนี่สี่กับเจ็ดนะคะเราเน้นสี่กับเจ็ดเนาะ หรือจะเป็นห้าเช้าห้าบ่ายเหมือนเหมือนกันนะเนาะ สี่ก็สี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองสี่สามสี่สี่สี่หกสี่เจ็ดสี่แปด ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสามห้าห้าห้าเจ็ดห้าเก้า ตัวหนึ่งนี่ตัวเสริมเด้อ หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดเจ็ดเก้า แปดก็แปดศูนย์แปดสองแปดสี่แปดหกแปดแปด สามตัวนี้แปดหกศูนย์หกแปดสองสามแปดสองสี่เจ็ดหนึ่งสี่เจ็ดหก ห้าสามเจ็ดหนึ่งห้าห้าเจ็ดหกหนึ่งสองหนึ่งศูนย์ศูนย์ห้าหนึ่ง เราว่ามันต้องถูกสามตัวตรงๆจนได้เลย เพราะเราจับนี่ ถ้าไม่สี่เจ็ดหนึ่งก็สี่เจ็ดหก ที่จะเป็นแปดหกศูนย์หกแปดสอง ประมาณนี้แหละต้องถูกแน่ๆสามตัวตรงๆเนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆนะโชคดีกันทุกคนเนาะ วันศุกร์ไม่แน่นะมันออกทั้งหวยรัฐบาลทั้งหวย อันนี้พร้อมกันหมดเลย เช้าวุ่นวายสายตื่นเต้นเย็นรับตังเนาะโชคดีทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ ก็ขอให้ปังๆเด้อ เหมือนจีนเช้าเราเข้าสามตัวตรงๆเลยศูนย์ห้าหนึ่งวันนี้